สวัสดีครับพี่น้องครับ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการ Living Life กับผมชาติชายจารุวาทีศิษยาภิบาลคริสตจักรใจผูกพัน วันนี้เราจะดูด้วยกันในพระธรรมปัญญาจารย์บทที่ 4 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 16 ครับ
ปัญญาจารย์บทที่ 4 ข้อที่ 1 ถึง 16
ข้าพเจ้าหันมาพิจารณาการข่มเหงทุกรูปแบบ ที่เกิดขึ้นภายใต้ดวงอาทิตย์ และดูเถิด น้ำตาของผู้ถูกข่มเหง ไม่มีคนปลอบใจเขา ผู้ข่มเหงเขานั้นมีอำนาจอยู่ในมือ จึงไม่มีใครปลอบใจเขาได้ เพราะฉะนั้น ข้าพเจ้ายกย่องคนตายที่ตายไปแล้ว ว่ามีโชคดีกว่าคนที่ยังมีชีวิตอยู่ ที่ดียิ่งกว่าคนทั้งสองจำพวกนั้น คือคนที่ยังไม่เป็นมา และไม่เห็นการชั่วที่อุบัติขึ้นภายใต้ดวงอาทิตย์ และข้าพเจ้าเห็นว่าการตรากตรำทุกอย่าง และความชำนาญในการงานทุกอย่าง มาจากความริษยาของคนที่มีต่อเพื่อนบ้านของตน นี่ก็อนิจจังด้วย คือกินลมกินแล้ง คนโง่งอมืองอเท้า และกินเนื้อของตนเอง สิ่งของกำมือหนึ่งที่ได้มาด้วยความสงบ ก็ดีกว่าสิ่งของสองกำมือที่ได้มาด้วยการตรากตรำและการกินลมกินแล้ง ข้าพเจ้าหันมาพิจารณาเรื่องอนิจจัง ภายใต้ดวงอาทิตย์อีกเรื่องหนึ่ง คือคนหนึ่งอยู่ตัวคนเดียว ไม่มีบุตรหรือพี่น้อง แต่เขาตรากตรำไม่หยุด ตาของเขาไม่เคยอิ่มความมั่งคั่ง เขาไม่เคยคิดว่าข้าตรากตรำและอดใจจากสิ่งที่ชื่นชอบเพื่อใครกัน นี่ก็อนิจจังด้วย และเป็นเรื่องสามานสองคนดีกว่าคนเดียว เพราะว่าเขาทั้งสองได้รับรางวัลดีสำหรับการตรากตรำของพวกเขา เพราะว่าถ้าพวกเขาล้มลง คนหนึ่งจะได้พยุงเพื่อนของตนให้ลุกขึ้น แต่วิบัติแก่คนนั้นที่อยู่คนเดียว เมื่อเขาล้มลง และไม่มีใครพยุงเขาให้ลุกขึ้น อันหนึ่ง ถ้าสองคนนอนอยู่ด้วยกัน พวกเขาก็อบอุ่น แต่ถ้านอนคนเดียวจะอบอุ่นได้อย่างไร และถ้าคนหนึ่งเอาชนะคนคนเดียวได้ คนสองคนย่อมต่อต้านเขาได้แน่ เชือกสามเกลียวจะขาดง่ายก็หามิได้ คนหนุ่มยากจนและมีสติปัญญา ก็ดีกว่ากษัตริย์ชราและโฉดเขลา ผู้ไม่รับคำแนะนำอีกแล้ว ถึงแม้คนหนุ่มนั้นออกมาจากเรือนจำแล้วขึ้นเป็นกษัตริย์หรือเกิดเป็นคนจนในราชอาณาจักรของเขาเอง ข้าพเจ้าพิจารณาทุกชีวิตที่เคลื่อนไหวอยู่ภายใต้ดวงอาทิตย์รวมทั้งหนุ่มอีกคนหนึ่งที่จะขึ้นเป็นกษัตริย์แทนจำนวนคนทั้งหมดที่อยู่ก่อนพวกเขามีมากมายจนนับไม่ถ้วนและบรรดาคนที่มาภายหลังก็ไม่เปรมปรีในตัวคนหนุ่มนั้นนี่ก็อนิจจังด้วยคือกินลมกินแล้ง
ครับจากการที่เราได้ศึกษาไปเมื่อวานนี้นะครับเราก็พบว่ามนุษย์เป็นคนที่มีข้อจำกัดและนั่นคือธีมนะครับนั่นคือหัวข้อของพระธรรมปัญญาจารย์ในบริบทนี้คือจงระลึกถึงความจำกัดของท่านเองเพื่อท่านจะไม่หยิ่งผยองไม่ทะนงตนถึงความสามารถว่าตัวเองมีความสามารถอย่างไร้ขีดจำกัดเพราะที่จริงแล้ว พระธรรมปัญญาจารย์กำลังนำเสนอให้เราเห็นว่าเรามีความจำกัดแล้วควรจะเจียมตัว เมื่อวานนี้เราคุยกันไปว่ามนุษย์ไม่สามารถจะหาคำตอบเกี่ยวกับชีวิตหลังความตายได้ด้วยตัวของเขาเองเพราะว่าคำตอบว่าเกิดมา โทษครับคำตอบที่บอกว่าตายแล้วไปไหนเนี่ยเป็นคำตอบที่พระเจ้าจะให้กับมนุษย์ แต่คำตอบว่าเกิดมาแล้วทำอะไรเนี่ยคือคำตอบที่มนุษย์ต้องรายงานต่อพระเจ้า วันนี้พี่น้องเกิดมาแล้วทำอะไรครับ อันนี้คือสิ่งที่พระเจ้าทรงคาดหวังโดยที่คือคุณไม่สามารถจะไป หาคำตอบได้เองว่าตายแล้วไปไหนพระเจ้าจะเป็นคนเตรียมคำตอบนั้นให้แต่สิ่งที่ควรสนใจมากกว่านั้นก็คือ เกิดมาแล้วทำอะไร วันนี้พระธรรมปัญญาจารย์บอกต่อว่าในข้อที่1บทที่4ข้อที่1บอกว่าข้าพเจ้าหันมาพิจารณา ไม่ใช่หันมาศึกษาหาความรู้เพียงเดียวแต่หันมาพิจารณาหรือใคร่ครวญหาเหตุผลด้วยกันว่าไอ้สิ่งที่เรารู้เนี่ยมันถูกต้องหรือ คลาดเคลื่อนเพราะเหตุใด พิจารณาการข่มเหงทุกรูปแบบที่เกิดขึ้นภายใต้ดวงอาทิตย์ และดูเถิดน้ำตาของผู้ถูกข่มเหงไม่มีใครปลอบใจเขา ผู้ข่มเหงเขานั้นก็มีอำนาจอยู่ในมือจึงไม่มีใครปลอบใจเขาได้ อันนี้ก็ตรงกับพระธรรมปัญญาจารย์บทที่3ข้อ16ที่บอกว่าในความชอบธรรมก็มีความอธรรมอยู่ในนั้นในความยุติธรรมก็มีความอยุติธรรมอยู่ในนั้นแม้ว่ามนุษย์จะพยายามมอบหมายความยุติธรรมให้กับกันและกันแต่มันก็มีขอบเขตมีขีดจำกัดคุณไม่สามารถจะช่วยทุกคนในโลกนี้ได้ไม่ว่าคุณจะเก่งสักแค่ไหนก็ตามเรื่องซูเปอร์แมนมันเป็นเพียงแค่ ละครที่พยายามจะตอบสนองต่อปมด้อยของมนุษย์ในบางเรื่องใช่ไหมครับนะแม้แต่ฮีโร่ก็ยังรู้สึกเหน็ดเหนื่อยแล้วก็ฮีโร่เองก็ในหลายครั้งเราก็พบว่ามีขีดจำกัด ละครฮีโร่หรือว่าหนังฮีโร่อะไรก็แล้วแต่ที่แสดงให้เห็นว่าฮีโร่คนนั้นไม่มีขีดจำกัดเนี่ยเป็นอะไรที่น่าเบื่อ เพราะมันไม่สะท้อนความเป็นจริงของชีวิตมนุษย์ใช่ไหมครับนะอันนั้น ทุกๆเรื่องที่หนังทุกๆเรื่องที่เกี่ยวกับฮีโร่พี่น้องลองไปศึกษาดูหรือว่า ลองสังเกตดูก็จะพบว่าฮีโร่ทุกคนก็จะมีจุดอ่อนอยู่หรือมีข้อจำกัดอยู่เพื่อจะได้สะท้อนถึงความเป็นจริงในชีวิตของมนุษย์ว่ามันเป็นอย่างนั้นไม่มีใครสมบูรณ์แบบ 100% ใครที่สมบูรณ์แบบ 100% มันก็เป็นเรื่องน่าเบื่อเพราะเราไม่มีทางจะเป็นเหมือนเขาได้ 100% นั้นสิ่งที่มนุษย์พยายามจะ ดึงออกมาจากหนังฮีโร่ก็คือการปลอบใจตัวเขาเองใช่ไหมครับว่า ถ้าเราเป็นฮีโร่เราก็คงจะต้องอยู่ในสภาพนั้นเช่นเดียวกัน เป็นการหนีจากความเป็นจริงไปสู่โลกของหนังแล้วก็ถึงแม้นั้นก็ตามก็ยังมีโลกของความเป็นจริงอยู่ในโลกของความไม่เป็นจริงอยู่ งงไหมครับ เวลางงเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราช่วยกันคิดใช่ไหมว่า มันไม่มีอะไรที่เป็นอะไรเพียวๆอย่างเดียวแต่ว่าเป็นอะไรที่ต้องถูกโยนไปโยนมาเพื่อเราจะได้มีขอบเขตของความคิดกว้างขวางยิ่งขึ้นข้อที่2บอกว่าเพราะฉะนั้นข้าพเจ้ายกย่องคนตายที่ตายไปแล้วว่ามีโชคดีกว่าคนที่ยังมีชีวิตอยู่ อันนี้เขาไม่ได้คิดอย่างนั้นจริงๆแต่ว่าเขาพูดในเชิงประชด เพื่อให้เรารู้สึกว่าเอางั้นเหรอเขาคือปัญญาจารย์เนี่ยพูดขึ้นมาเพื่อให้เรา แย้งท่าน เพื่อให้เราแย้งท่านเพื่อให้เรารู้สึกไม่เห็นด้วยกับท่านเพื่ออะไรครับ เพื่อเราจะได้หาเหตุผลด้วยตัวของเราเองว่าใช่เหรอครับอย่างนี้เหรอครับ ท่านก็จะตอบว่าถ้าไม่ใช่เราจะอะไรคือสิ่งที่ถูกแล้วเราก็จะตอบออกมาจากสิ่งที่ถูกต้องว่ามันควรจะเป็นอย่างนี้มากกว่ามั้งท่านบอกถูกต้อง เราไม่ได้พูดอย่างนี้เพื่อให้เจ้าเชื่อแต่เราพูดอย่างนี้เพื่อให้เจ้าคิด เพื่อให้เจ้าคิดและหลังจากนั้นเมื่อเจ้าได้คำตอบเจ้าจึงเชื่อในสิ่งที่เป็นหลักเหตุผลของเจ้านั้นที่เจ้าได้คำตอบมาเพราะนี่ไม่ใช่ตอนจบของพระธรรมปัญญาจารย์ถ้าพระธรรมปัญญาจารย์จบแบบนี้เนี่ยมันก็คงเป็นเรื่องน่าตกใจแต่ไม่ได้จบแบบนี้แต่เพียงกระชากความคิดให้เราช่วยคิดกันตามไปแล้วก็มี critical thinking คิดในเชิงวิกฤตคิดในเชิง วิพากษ์วิจารณ์เพื่อจะหาเหตุผลที่ถูกต้องร่วมกัน นะครับ ในข้อที่3จึงบอกว่าที่ยิ่งดีไปกว่านั้นคือคนทั้งสองจำพวกนั้นเนี่ยที่ดีไปกว่าคนทั้งสองจำพวกนั้นคือคนที่ยังไม่ได้เกิดเลย นะเห็นไหมกระชากความคิดเราให้เรารู้สึกจริงนะแต่ว่า มันจะใช่เหรอจริงแล้วอย่างนั้นทุกคนก็ไม่ต้องเกิดเลยสิ ถูกต้องก็คือ เมื่อเกิดมาแล้วก็ต้องมีชีวิตให้คุ้มค่ากับที่เกิดมานะครับปัญญาจารย์ไม่ได้บอกว่าจงอย่าเกิดแต่ปัญญาจารย์จะบอกว่าถ้าเกิดมาแล้วไม่คุ้ม มันก็ไม่น่าเกิดแต่เมื่อเกิดแล้วก็ต้องมีชีวิตให้คุ้มเพราะว่ามันจะไปย้อนเวลากลับไปไม่ให้เกิดมันก็ไม่ได้ใช่ไหมครับนะ ข้อ5บอกต่อว่าคนโง่งอมืองอเท้าและกินเนื้อของตัวเองเห็นไหมนี่กลับมาสู่โลกของความเป็นจริงว่า ปัญญาจารย์กำลังประณามความเกียจคร้านไม่ได้บอกว่าให้ทำตัวเกียจคร้านนะครับ ข้อที่6บอกว่าสิ่งของกำมือหนึ่งที่ได้มาด้วยความสงบก็ดีกว่าสิ่งของสองกำมือที่ได้มาด้วยการตรากตรำแล้วก็กินลมกินแรง คำว่าได้มาด้วยความตรากตรำไม่ได้แปลว่าได้มาด้วย ความขยัน แบบในทางที่ถูกต้องแต่ปัญญาจารย์กำลังบอกว่า แม้ว่าของที่ได้มาเนี่ยเป็นของเล็กน้อยแต่ได้มาจากสิ่งที่เป็นตัวตนของเราอย่างแท้จริงเป็นความสงบในชีวิตของเราเนี่ยก็ดีกว่าของมากมายที่ได้มา ในลักษณะที่ไม่ใช่ตัวตนของเราที่เอาสิ่งที่มันเกินกำลังของเราไปแลกมา มันก็กินลมกินแรงพอที่สุดแล้วเราก็กินได้ทีละหยิบมือใช่ไหมครับนะมันไม่ได้มากไปกว่านั้น ข้อที่7บอกว่าข้าพเจ้าหันมาพิจารณาเรื่องอนิจจังภายใต้ดวงอาทิตย์อีกเรื่องหนึ่งคือ คนหนึ่งอยู่ตัวคนเดียวไม่มีบุตรไม่มีพี่น้องเขาตรากตรำทำไม่หยุดตาของเขาไม่เคยอิ่มด้วยความมั่งคั่งเขาไม่เคยคิดว่าโทษครับเขาไม่เคยคิดว่าข้าตรากตรำแล้ว อดใจจากสิ่งที่ชื่นชอบเพื่อใครกัน หลังจากนั้นพระคัมภีร์ก็บอกต่อว่าคนคนนี้น่าสงสารเพราะว่า เขา ทำอยู่คนเดียวกินอยู่คนเดียว รับอยู่คนเดียว ไม่มีเพื่อนไม่มีญาติไม่มีพี่น้อง ไม่เคยคิดถึงคนอื่นไม่เคยคิดจะแบ่งปันให้กับใครความสุขของเขามันอยู่ที่วัตถุสิ่งของ อันนี้ก็อนิจจังหมายความว่าไม่มีความหมายอะไรเป็นสิ่งที่น่าสังเวชเป็นสิ่งที่น่าเศร้าใจอันนี้ต่างหากที่เป็นเรื่องน่าเศร้าใจคือคนที่อยู่คนเดียวในด้านกลับกันคนที่ มีสองคนเนี่ยอาจจะกินน้อยลงเพราะมีสองคนแต่น้อยที่สุดมีผลงานมากขึ้นแล้วก็มีความสุขมากขึ้นเพราะความสุขของเขา ไม่ได้อยู่ที่วัตถุสิ่งของแต่อยู่ที่คุณค่าแห่งความสัมพันธ์ที่มีต่อกันและกันอันนั้นคือสิ่งที่ปัญญาจารย์พยายามจะชี้ให้เห็นถึงเป้าหมายที่แท้จริงของการที่เราจะมีชีวิตอยู่ไม่ได้อยู่เพื่อจะตรากตรำหาของมาเพิ่มในชีวิตมากมายแล้วก็ตายไปอย่างไม่มีความหมายแต่เราอยู่เพื่อจะ ให้ของเหล่านั้นเนี่ยสร้างความสัมพันธ์ของเรา ของมีจำกัดใช่ไหม ถ้าเรากินคนเดียวเราก็อิ่มคนเดียวคนอื่นตายเราอาจจะรู้สึกพอใจกับสิ่งที่เรามีแต่มันจะไม่ใช่ความหมายที่แท้จริงของการมีชีวิตความหมายที่แท้จริงการมีชีวิตคือยอมมีชีวิตน้อยลงเพื่อจะมีชีวิตมากขึ้น การมีชีวิตน้อยลงเพื่อจะมีชีวิตมากขึ้นหมายความว่ากินน้อยลง หมายความว่ามีชีวิตน้อยลงเพื่อจะมีชีวิตมากขึ้นคือ มีสองชีวิตและไม่ใช่มีชีวิตเดียว นั่นคือประเด็นของปัญญาจารย์ ความหมายของชีวิตถ้าจะมีชีวิตให้มากขึ้นคือมีชีวิตร่วมกับผู้อื่นแล้วคุณจะมีชีวิตมากขึ้นไม่ใช่มีชีวิตมากขึ้นในแนวนี้แต่มีชีวิตมากขึ้นในแนวนี้ สุดท้ายข้อ13ถึงข้อที่16บอกเราว่า คนหนุ่มยากจนและมีสติปัญญาก็ดีกว่ากษัตริย์ชรา และโฉดเขลาผู้ไม่รับคำแนะนำอีกแล้ว ประเด็นของพระธรรมตอนนี้ไม่ได้พูดถึง ข้อดีของอายุหรือว่าข้อเสียของอายุแต่กำลังพูดว่าต่อให้มีอายุมากมีประสบการณ์มาก ก็สามารถจะเป็นคนโฉดเขลาได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าไม่ยอมรับคำแนะนำอันนั้นนิยามของความรู้หรือนิยามของสติปัญญาตรงนี้จึงอยู่ที่เรื่องของการรับคำแนะนำปัญญาจารย์กำลังพูดถึงในแง่ของว่าโดยส่วนใหญ่แล้วคนอายุมากเข้าเนี่ยก็จะฟังคนอื่นน้อยลงอันนั้นแหละเป็นเรื่องที่เป็นจุดอ่อนของคนที่มีอายุมากขึ้นเรื่อยๆเมื่อคนอายุมากขึ้นอ่านตรงนี้จึงต้องกลับมาแล้วก็มีสติแล้วก็ตระหนักว่าอุ๊ย เขาไม่ได้ด่าว่าเรา IQ ต่ำนะแต่เขาด่าเราบอกว่า เราเป็นคนโง่ได้แม้ว่าเราจะมี IQ สูงหรือจะมีประสบการณ์ชีวิตมากเราก็เป็นคนโง่ได้ถ้าเราเย่อหยิ่งเกินกว่าที่จะยอมรับคำแนะนำ เราคิดว่าเราฉลาดกว่าเรามีความรู้มากกว่าเราอาบน้ำร้อนมามากกว่าอะไรก็แล้วแต่ที่จะเป็นเหตุผลที่เราจะไม่รับคำแนะนำอีกต่อไปก็ทำให้เรากลายเป็นคนที่โง่เขลาไปได้ดังนั้นวันนี้มีใครบ้างครับที่พยายามจะแนะนำอะไรบางอย่างกับพี่น้องบางครั้งบางคราวเขาอาจจะแนะนำในสิ่งที่พี่น้อง รู้มากอยู่แล้วเป็นความชำนาญของพี่น้อง สิ่งนั้นอาจจะไม่ใช่อายุของพี่น้องก็ได้ที่อาจจะทำให้พี่น้องรู้สึกเก่งกล้าและก็ฉลาดอาจจะเป็นอายุงานอาจจะเป็นอายุการเรียนอาจจะเป็นอายุ ของความชำนาญบางอย่างที่เคยฝึกฝนมา จนกระทั่งไม่สามารถจะรับคำแนะนำได้ต่อไป และเมื่อนั้น สติปัญญาที่มากของเรา ก็กลับกลายทำให้เราเป็นคนที่โง่เขลาที่สุดเพราะว่าเราปฏิเสธการเรียนรู้ เพราะการเรียนรู้ที่แท้จริงก็คือการรู้ว่าตัวเองเนี่ยยังรู้ไม่มากพอครับ